สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมชานันท์มวยหูครับ ชานันท์มวยไทยออนไลน์หรือว่าอีกชื่อหนึ่งชานันท์ ONE ลุมพินีนะครับ ท่านที่อยากฟังมวยหูทางผ่านทางไลน์นะครับของผมก็ นะครับอย่าลืมครับใต้คอมเมนต์ใต้โปรไฟล์นะครับผมเข้าไปพากย์เองในสนามครับสัญญาณรวดเร็วแล้วก็ในกลุ่มเราก็ยังมีแนวทางจากเซียนมวย นะครับหลายๆคนหลายๆท่านมาพร้อมเสิร์ฟพร้อมให้ท่านเลือกติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับใต้คอมเมนต์ใต้โปรไฟล์
ก็มาสรุปนะครับมาสรุปทั้ง 5 คู่นะครับที่ออกมาให้ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ คู่แรกที่ชอบไปที่ขุนพลน้อยสอสมหมายนะด้วยความที่เป็นมวยกว่านะครับแล้วก็มั่นใจกว่าชอบครับส่วนคู่2ทหารเอกครับนายกเอทัศลาต่อยมวยไทย5ยกลุ่มๆดอนๆนะแต่ต่อยวันลุมพินีนี้ต่อยดีนะครับชอบที่ทหารเอกส่วนคู่3ชอบสมานชัยครับสอสมหมายนะครับมวยในวันลุมพินีนี้ต่อยดีนะครับคู่รองก็ชอบกิจเพชรพีเคครับชอบการฟิตซ้อมค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานหนักต่อหนักโดนต่อโดนร่างกายมองว่ากิจเพชรพีเคดีกว่านะครับส่วนคู่เอกนำรายการก็ชอบก็เชียร์ไปที่สิงห์ทองทองนกยีนลาดกระบังครับไม่แลกไม่ปะทะนะครับอาศัยเชิงมวยที่ดีกว่ามีศอกมีเข่าคอยบุกคอยบวก น่าจะเอาชนะเจ้า อับดาลาดอนออนดาร์ได้นะครับก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าศึกหน้าสวัสดีครับ